โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่สู่เกม Line Ranger นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันใน ไอ ดี สอง นะครับผม เป็น ไอ ดี ที่เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้โหดเท่า ไอ ดี หลักนะครับผมแต่ก็ตามเริ่มตามทันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการมาอัพ ทาเคมิจินะครับผม ให้ขึ้นเป็น Super Master Max นะครับ ก็ไปอัพหลังไมค์นะ แต่ก็มารีวิวให้ดูนะครับผมซึ่ง เอ่อเดือนที่แล้วไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่าทาเคมิจิ ไอ ดี หลักผมไม่ได้นะ มาได้ใน ไอ ดี รองใน ไอ ดี รองนะครับ ซึ่ง ไอ ดี รองก็มีของไม่ครบที่จะมารีวิวนะครับ แต่เดือนนี้ ผมใส่ให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมทั้งเกียร์ทั้งอะไรนะ เพราะว่าผมได้ ผมสุ่มเกียร์ได้จากคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวก็รอติดตามได้เลยนะครับผม งั้นตอนนี้ผมก็ได้เกียร์มา อย่างตึงนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ เกียร์พวกนี้ผมจะเอาไปใส่ให้กับตัวอื่นบ้างนะครับผมอาจจะไม่ได้ใส่อย่างนี้เด๊ะๆนะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะไม่ มันจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับผม แต่อันนี้ผมใส่มาเพื่อแบบ มาถ่ายคลิปเฉยๆนะครับผมมาแบบมาโชว์เท่เฉย <laughs> ทาเคใส่เกียร์เจ็ดดาวสองชิ้น เกียร์แปดดาวหนึ่งชิ้นนะครับผม หน้าหลัง หน้าหลังเกียร์เจ็ดดาวนะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นเกียร์แปดดาวนะครับ อย่างตึงครับผม สาเหตุที่ผมอัพทาเคมิจิมาค่อนมันเป็น Ranger ที่อาจจะไม่ได้โหดเท่าแบบ โหดแบบ ปีศาจอย่างพวกเลมพวกอะไรแบบ พวกนี้นะครับ พวกแบบ พวกท่านไออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้โหดถึงเบอร์นั้นนะครับผมไม่ได้อาจไม่ได้โหดบากิ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าพอตัวเหมือนกันนะครับผม ถือว่าไม่ได้ด้อยถือว่าไม่ได้กระจอกไปกว่าตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น skill มันก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องครับ อย่างเช่น skill แรกเนี่ย ก็จะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนี่ก็เป็น skill ที่พื้นฐานที่ควรมีกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมถือว่า แรงใช้ได้นะครับผม แต่ความแม่นยำมันน้อยเท่านั้นเอง แต่ ผมก็ใส่เกียร์ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์นะครับ buff ของศัตรูนะครับผม ห้าวินะครับผม ซึ่งก็เป็นดีครับ ถือว่าดีครับผม แล้วก็ skill ที่สองก็สร้าง barrier ในพื้นที่นะครับผม ห้าวินาทีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ก็เป็น skill พื้นฐานแล้วอะนะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมสร้าง barrier อะไรเงี้ย ผมว่าผมมองเป็น skill พื้นฐานไปแล้วนะ ที่หลายๆตัวควรมีไว้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ แบบต่อเนื่องของพรรคพวก สะห้าวินะครับผม <laughs> ห้าวินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวินะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน skill นี้ก็จะ นี่ครับผม skill นี้นะครับผม กลุ่มนะฮะโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผม จะได้ผลลัพธ์เพิ่มพลังชีวิตนะครับผม ต่อเมื่อเราใส่ Ranger เข้าไปสองตัวนะครับ ซึ่งผมมี Ranger นะครับผม collabo นี้อยู่สามตัวนะครับ ใส่เข้าเข้าไปนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับ ทาเคผมมากๆเลยนะครับผม กับตัวอื่นด้วยนะ แล้วก็ skill ที่สองครับ เป็น skill ที่ผมชอบมากเลยนะครับผมถึงอาจจะไม่ได้โหดเหมือนแบบ หุ่นไล่กาอะไรเงี้ย แต่ว่าถือว่า ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่เรียกมาแบบ โบ๊ะบะเหมือนหุ่นไล่กานะครับ ก็เป็น skill โคลนนิ่งนะครับภาคพ่วงนะครับผม ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราเลือก คาเคมาเนี่ยหนึ่งนะครับผมมันก็จะปล่อยมาอีกตัวหนึ่งมีโอกาสปล่อยมานะครับ อีกตัวหนึ่งจากบนฟ้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะมันจะ ไปเล่นให้ดูก่อนอื่นเลยเราต้อง เราต้องหาขนนกกันนะนี่ ผมพอมีอยู่ครับผมนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม อุ้ยยุงเยอะอันนี้ผมมาเดินเล่นนะครับ ก็เลยมาเล่นด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยนะครับผม ลุยกับทีมโอ้ย มีหุ่นไล่กาด้วยมีทาเคด้วยถือว่าตึงทีนี้ ลองดูครับผม อ่า มีดาวินชีนี่แหละที่ผมไม่ชอบ ดาวินชีเนี่ย นี่เห็นไหมเขาก๊อปของเราตัวเราไปแล้วนะ แต่ดาวินชีค่อนข้างที่จะ บางหน่อยนะครับ โอ้ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หมายถึงเราเนี่ยเจ็บ สู้ไม่ไหวว่ะเพื่อนมันมีดาวินชีอ่ะมีหุ่นไล่กาด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะเกรียนเลยนะในการในการเชิญนะครับผม โอ้โหพัดไม่ทันว่ะเพื่อน มีดาวินชีนะครับผมรายการแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าผมต้องแพ้นะครับ <laughs> แต่ก็อยากจะลองนะผมเป็นคนชอบลองของนะ เอาดีๆครับ อย่างตัวพวกเนี้ย ไม่มีตัวบินนะผมก็ใส่เลยนะผม เป็นตัวอ่อนมากเลยนะพวกเนี้ย อ่อนดอยอ่อนดอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปล่อยตัวไปครับผมทาเคยังไม่เลือกนะปกติ จะเลือกมาแล้วนะครับผมในด่านในตัวแรกที่ปล่อยนะ ไม่เลือกอ่ะยังไม่เลือกนะครับผม โอเคอย่าทำให้ขายหน้าดิ <laughs> ทาเคมิจินั่นสามตัวเนี่ย ยังไม่มีการเลือกหรือก๊อปใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมันไม่ได้ไปก๊อปที่นู่นนะยังครับเพื่อน อืมยังไม่เลือกมายังอีก เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะเฮ้ย เอ้า โห ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว เฮ้ยจริงดิทาเค เอ้ยมาแล้วนะผมหล่นมาจากฟ้านะครับ พระเอกมาจนได้ มาอีกแล้วพอพอบทจะติดก็ติดรัวๆเลยนะ ทาเคเอ้ยทาเค ดุยดุยโอ้ไม่ติดว่ะ บทจะติดก็ติดนะบทจะไม่ติดก็ไม่ติดนะครับผม ถ้าเขาพายุมาเราพยายามอย่าปล่อยตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีตัววิ่งไปชนกับเขานะครับ เราพยายามปล่อยตัวหลังจากเขาพายุเสร็จแล้วนะครับเราจะมีตัว วิ่งไปชนกับเขาหรือถึงวิ่งไปชนไม่ทันเวลาเราปล่อยตัวออกมามันก็จะ skill เกาะให้เรานะครับผม skill คอยสู้กับทีมนู้นนะครับเมื่อกี้มันเรียกไมกี้มานะ เพราะไมกี้ผมยังไม่ได้ปล่อยเลยเห็นไหม ถือว่าดีครับตัวนี้ เป็น skill เป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่น่าจะเลือกเลือกใช้นะครับผม ส่วน ไอ ดี ที่ผมไปตีเมื่อกี้ไม่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะ น่าจะเป็นตัวที่เขาไม่รู้เหมือนกันนะเขาปั้นมานานแล้วมั้ง น่าจะสองเดือนสามเดือนแล้วแหละ เพราะว่าตัวหุ่นไล่กาเนี่ยมันมันมาได้ได้สามเดือนแล้วนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเป็น collabo ไงเดือนที่แล้วนะครับผม เป็นของตัวกินเรเวนเจอร์ เพราะฉะนั้นหุ่นไล่กาจะต้องเป็นเดือนก่อนหน้านั้นนะครับผม มกรา กรกฎานะครับผม ของเดือนกรกฎานะหุ่นไล่กา ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> อืม ได้ว่าผมสู้ได้ <laughs> สู้ได้ยังไงวะเนี่ย กดเข้ามาไม่ดูอะไรเลยเราเนี่ย ไปสู้ได้ เราต้องสู้ได้ อุ้ยดาวินอะไรนะ มันเลือกมาสองตัวเลยนะ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ โยมิอ่ะ โหดจริง โหดจริง หมายถึงฝั่งนู้นนะ โหดจริง เอาอะไรมาสู้ ขอร้อง ขอร้อง อื้อหือ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดครับเพื่อน <laughs> มันจะเอาอะไรไปสู้กับเขานะครับผม แต่จริงๆก็มี ก็ชนะไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะ เอาตรงๆ โอ้เคลียร์เขาสุดกว่าเราอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มารีวิวทาเคให้ดูเล่นๆนะครับ ปกติทาเคผมชนะมารัวๆเลยนะ เห็นไหม ถ้าเรียกทีมตีดีๆก็ชนะมารัวๆเลยครับ อันนี้แพ้นะ เพราะยังไม่ได้ตั้งทีมนะครับผม อันนี้ก็มีแพ้บ้างนะครับ แต่อันนี้ อันนี้ชนะนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ทาเคไปนะครับ แต่ก็ชนะมานะครับผม ส่วนอันนี้ใส่ทาเคไปนะครับ ก็ชนะรัวๆเหมือนกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็แพ้ไปจากตาเมื่อกี้ครับผม ลองของไปสอง สองคนนะครับผม <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับผม กดติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย